วิ่งตัวเท่าไหร่นะเพิ่นวิ่งตัวเท่าไหร่
ค่ะ
มีแต่3 ล้านตัวเดียว
วิ่งตัวใด
เพิ่นบอกว่าจังได
วิ่งสาม
วิ่งสาม
แมน
3 ล้าน
แมน
วิ่งสาม 3 ล้าน
เพิ่นซื้อ แต่ลางมาเลยไว้เพิ่นอัดแน่นๆเลยดิ
เพิ่นบอกว่า
เพิ่นถือว่าหลายงวด10 งวดแล้วเนาะ
ให้วิ่งสามแม่นบ่พ่อ
แมน
เน้นล่างบ่ค่ะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว เพิ่นเอาตัวเท่าไหร่พ่อ
3 ล้านเนาะโทรศัพท์แม่เกียรตัง
<laughs> เจ๊ตังมาหาได้มื้อนี้
อ่า
วันนี้มาพี่ไว้โอ้พี่
อืม
ค่ะ
ก็สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับผม
ฮอดปีใหม่แล้วบ่
ปีใหม่ปีใหม่ปีนี้แล้วเนาะ
อืม อืม
ครับ
อ่า
อ่ะวันนี้เป็นถือว่าเป็นวันทรงธรรม
เอาเดี๋ยวดิ
ของมา10 งวดแล้ว
อาจารย์ว่าแต่อาจารย์นั้นอาจารย์ให้สูตรมาข่อย3 งวดเนี่ยงวดที่3อ่ะ
สูตรเนี่ย โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
อาจารย์ว่า นครสวรรค์
อืม
คุณต้องสูตรมาให้นั่นเนี่ยงวดที่3
พ่อว่าจะไดก็วังหันพ่อคือว่าเขามาแล้ว10งวดว่าซั่น
บ่เลขสูตรนี่ดอก
อ๋อเลขสูตรเพิ่นเอาให้มาบ่
สูตร แม่มันส่งมาให้
ค่ะ
เฮ็ดย้อนหลังมันเลยถือ10 งวดอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้มานี่งวดที่3นะที่เขาบอก
พ่อได้สูตรเด็ดมาค่ะ FC
เพิ่นให้สูตรนี่เพิ่นให้มันมี3กับ8นะ
อ๋อ
แต่ผมเอา3บ่8
เขาจะงวดแล้วก็พ่อนี่
เอาเลขวิ่งมันเข้ามา10 งวดเลยดิ
โอ้
ตัวเนี่ยเพิ่นว่าเนาะเพิ่นส่งมาให้ผมเลย
เลขวิ่งเขามา10 งวด ค่ะ
ได้3 งวดแล้วเนี่ย
อืมซ้ำ
จะเป็น FC กันแล้วเพิ่นเป็น FC กันแต่เพิ่นก็อยากให้ผมได้ไหม
ค่ะ
อยากให้ผมถึกไหมแต่ผมก็บ่มีปัญญาไหม
<laughs> มันเป็นจังไดคะพ่อ
ว่าไงหาเนาะ
ค่ะ
หาหนึ่งสิซื้อ
จ้ะ
บอก52
อืม
ผมก็ซื้อหมดแม่เพิ่นว่าให้ไล่ลักก็ได้ครับมันว่านั่น งวดผู้ซื้อกัน
เลขวิ่งเพิ่นหาสมอบังหัน
แม่น
โอ้เพิ่นให้หาหนึ่ง
เพิ่นให้หาล้านแต่ผมบ่มีปัญญา
ถ้าเฮาวิ่งรูดก็คือได้อยู่แล้วแม่นบ่
แม่นงวดก่อนก็ให้3ให้2
ค่ะ ค่ะ
ออก22ผมซื้อให้21แม่
โอ
โอ้โห้ มันคือสากกระบาลนึงแต่ว่าซั่นว่า เดี๋ยวคนบ่มีดวงเนาะ
แต่ว่าคันเฮาจับคู่
FC ก็คือบ่ซื้อกันซื้อแต่ผมให้ไปน่ะ
อืม
FC ก็เอาคือเฮาให้นั่นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ลงเลยซั่นบ่
ว่ามีปัญญา FC ก็ได้
ค่ะโอ้
เอาตรงๆกันนะพ่อเนาะ
10งวด10งวดติดเนาะ
บอกเขาเฮ็ดมาตั้ง10 งวดแล้ว
ค่ะ
ที่ผมเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งอะนะ
อืม
นี่ละงวดที่3เพิ่นส่งมา เพิ่นให้มางวดแรกคือ วิ่ง2เนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้เฮ็ดเองอะนะแล้วก็ย้อนหลังเบิ่งอะนะ
อืม
ของเพิ่นนี่งวดที่3
แม่นเติบเนาะพ่อเนาะนะคะพี่น้อง
โอ้สูตรนี้ของเพิ่นแน่นอนครับ
เพิ่นว่าจังไดแหน่สูตรเพิ่นเว้าให้ฟังว่าจังไดแหน่
เพิ่นว่า มันล่างอย่างเดียวเนาะ
ฮะ
ของเพิ่นน่ะ
วิ่งล่างอย่างเดียวเหรอ
แม่น มีงวดที่3น่ะ แต่คันมันปีนี้เนาะคันมันเข้าอีก โอเคนะคันบ่เข้าก็เปลี่ยนสูตรใหม่
อืม
เพิ่นว่าน่ะ เพิ่นให้ผมได้ไหม
เพิ่นอยากให้ได้
แม่นจะให้ได้
ก็เลยส่งมาให้
แม่นเพิ่นสูตรว่าให้พ่อ
ว่าให้เฮ็ดสูตรนี้
การตลาดบุรีอะไรเกยานเนี่ยเลยไอ้ผมถือผม เพิ่นโทรมาผมหลายเทื่อแล้วผมจำสูตรเพิ่นบ่ได้ไหม
เข้ามาแล้ว10งวดติดเนาะพ่อเนาะเลขวิ่งนี่แม่นมากป่ะคะพ่อ
แม่นสูตรนี้เฮ็ดง่ายนะ
เพิ่นให้มาจากตัวค่ะเลขวิ่ง
ให้มา2ตัว3กับ8
ให้แค่2ตัวเท่านี้
แม่นแต่ว่าให้3กับ8ผมบ่เอา8เอา8ก็เอา38 83พุ่นล่ะอันนี้ผมบ่ได้ให้ผม ตัดเป็น3ไปซื้อ
อืม
ตัด3ไปซื้อ
ค่ะ
มันเป็น2ตัวนะของเพิ่น แต่บนเพิ่นให้มางวดนี้งวดที่2
ค่ะ
มาใน8กับ9
งวดนี้
งวดนี้5กับ7
งวดนี้ให้มาแล้ว5กับ 7งวดวันที่
แม่น บ่แม่นผมเฮ็ดสูตรของเพิ่นนะ
อ๋อเฮ็ดสูตรของเพิ่น
นี่งวดที่2นี่น่ะ
เพิ่นนี่บอกสูตรมาพ่อเป็นผู้เฮ็ดสูตรแล้วตัวเลขที่ได้คือ
เออ 5กับ7งวดนี่
5กับ7งวดวันที่2มันบ่พ่อ
แม่น
งวดวันที่ 2 นี้นะคะพี่น้อง
อันสูตรบนเพิ่นนะสูตรบน แต่สูตรล่างเพิ่นนี่เพิ่นนี่งวดที่3เพิ่นให้มาบ่หันเพิ่นให้8กับ9
เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่สูตร
แม่น เป็นบนล่างเป็นล่างงวดก่อนมาให้เพิ่นให้8กับ9
เอาบนไปก่อนพี่น้อง
แต่ก็บ่ถือคือเก่า
ฮะ <laughs> เพราะว่าเอาตัวที่เจ้าของเฮ็ดแม่นบ่
เออ
บ่ได้ขึ้นบ่ได้ลงแม่นบ่
บ่ เก้าละแต่ว่าเพิ่นบ่ มันออก95เนาะ
ค่ะ
แต่เพิ่นให้8กับ9
อืม
แต่ก็บ่มีปัญญาคือเก่า
พี่น้อง
ไปซื้อ96พุ่นน่ะ
แต้มเดียวอีกแล้วเนาะพ่อ
บนเลย 96เออแต่เดียว
เอาซะแต่ว่าคันผู้ใดเบิ่งเลขพ่อล่ะคันจับจุดถึงนี่ต้องขึ้นแต้มลงแต้มเลย
แต่ว่าเพิ่นก็ เพิ่นได้96ละเพิ่นเฮ็ดอะเพิ่นบ่ได้เฮ็ด95
เพิ่นก็ได้96คือกัน
เอาเฮ็ดไปนะ
ค่ะ
เฮ็ดไป95 96 96 97 86 87นะแต่ว่าบ่ได้ เพิ่นบ่ได้เอาลงมาหานะ
บ่ได้ลดแต้ม
โอ้ยตัดสิได้ แต่ว่า
แล้วแต่ก็ขึ้น
แต่สูตรเพิ่นน่ะ2ตัวนี่มา สูตรเพิ่นน่ะ
สองตัวนี่ต้องมาตัวหนึ่งมาแน่นอนมาแท้ๆค่ะ
เมื่อมันสิมาแท้ๆว่างวดนี้ว่าแต่ว่าถึงงวดที่2
เอาบนนี่ตัวใดก็บนนี่
บน5กับ7บนไหนมัน
บนนี่ 5กับ7เฉพาะบนได้พี่น้องแต่ว่าสองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งต้องมาแน่นอน
เฉพาะบน มันต้องเข้ามาติดนะ
บัดนี้ถามว่าบนพ่อมักตัวใดสำหรับพ่อ
มาขาเนาะ
งวดนี้
แม่น
หายังมาคือเก่าบ่
หามาคือเก่าคือว่า
เราพ่อคิดว่าหายังก็พ่อคิดว่าหายัง
แต่ว่าสิแม่นบ่ เอา50แหละเนาะ
พ่อไสวคิดว่าบน
50
5 50 5มาแน่นอน
57เนาะคันมันมามันตีคู่กันนะคันมาแบบเก่านะมันสิมา เก่า
50 57บ่พ่อ
แม่นคันมัน
ค่ะ
สำหรับแนวทางล่างเพิ่นให้เด่นมาตัวเดียวบ่ครับพ่อ
ตัวนี้สองตัว
อืม
8กับ3
บนเป็นบนล่างเป็นล่างได้เลขวิ่งนี่
แต่ผมเลยเอา3
แล้วจับคู่ให้จักโตครับล่าง
จับไปสองสามตัว
ล่างมันมีอีกตัวหนึ่งตัวใดพอล่าง
ล่างก็ 31
3กับ1บ่เลขวิ่ง เลขวิ่งไหม
บ่ 3กับ8
3กับ8
อ๋อไม่แปลกพอ
มันจะมีไอ้เลขเด่นน่ะมี2บน2ล่าง2เนาะพ่อเนาะ
แม่น มันสิเข้าบ่ทีนี้
ค่ะ
มันเป็น มันข้ามปีเลยนะก็ที่บ่มั่นใจปานใดแต่ก็สูตรเขาก็คือแน่นอนต่อไป
ค่ะ ให้ตามสูตรจะเข้าหรือบ่เข้าก็ให้ FC เบิ่งซอยกัน
แม่น ผมเอาสูตรผมไปประกบนะบัดนี้ สูตรผมก็ได้901
ค่ะ
เอาประกบเนี่ย อันมา9 7 9ก็ได้ผมบ่ได้ให้มันสิเป็นหลายตัว
โอ้คันมาเก้านั่น7 9ก็ได้
แม่น79ตัวเดียว เป็นไปได้แต่ผมบ่ได้ให้ดอก
สำหรับผู้เฮ็ดสูตรเนี่ยมันมีหลายตัวอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้พ่อจะจับตัวเด็ดให้มันบ่
แม่น
อ่ะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
พ่อไสวบุรีรัมย์
แต่ว่าบนก็ เพิ่นได้ล้านสองล้านพุ่นติ
เพิ่นได้เป็นล้าน2ล้านพุ่นบ่
งวดว่าหั่น สองงวดสามงวดมาเนี่ย10งวดแล้วเพิ่นถือมาเนี่ย
โอ
ครับ
เพิ่น้ให้ผมถืออยากให้ผมได้ใช้หนี้ใช้สินได้แหละได้ก่อน
ดวง
มันสิแม่นอีกบ่ซั่นนี่คันบ่ออก31มันสิเป็น33บ่ถ้ามันออก2อ่ะ
เอา
อืม
เอาโชว์
ถ้ารถมาจากเบิ้ล33บ่พ่อ
เอาตั้งไว้โอเค
พี่น้องจัดไปเด้อ3เนี่ย
อ่ะบอก FC แน่พ่อ
เออ
ไปจับถือว่าถือ
อย่าให้ซุยเด้อบอกเขาแน่
แต่ว่าถุยขึ้นแต่
<laughs> บอกเขาอย่าซุยคือพ่อเด้อ
คือแต่ เพิ่นโทรมาโยวะอาจารย์นั่นน่ะ
ว่าจังไหน
เราคือโง่แท้ว่าน่ะมันดวงบ่มีเนาะ เพิ่นก็ถือเป็น2-3ล้านเดียวกัน52
ครับ
อืม
อยู่น้ำดวงเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คือดวงมันอยู่เด้
แสดงความดีใจกับเพิ่นนะครับพ่อ
เพิ่นวิ่งอีเด้น่ะวิ่งตัวละ3ล้าน
อืม
3ล้านเลยน่ะเพิ่นวิ่ง
ฮะ
วิ่งตัวเท่าไหร่นะ
3ล้านเลยเพิ่นวิ่ง
ปาดวิ่งตัวเดียวตัวละ3ล้าน
ตัวเดียวน่ะ มันถึงมา10งวดแล้วเพิ่นก็รวยจนว่า
งวดนี้เพิ่นเน้นวิ่งตัวใดพ่อ
เพิ่นก็วิ่ง3นั่นแหละ
งวดนี้นะ
แม่น
วิ่ง3 3ล้าน
แม่น3 ล้านเลยเพิ่นวิ่ง
วิ่ง 3 3 ล้าน
เอา
พร้อมเด้ตื้อตรงพร้อมเด้น่ะ
นะคะ FC
เพิ่นทงมาให้เนาะเพิ่นก็สงสารผมนะว่าผมยังก็บ่ถือจักเที่ย
ครับ
ไอ้เลขไอ้มิตรศักดิ์กับสุยนะ เพิ่นก็เบิ่งผมนี่
เพิ่นเบิ่งในคลิปอยู่
แม่นไอ้พวกก็ FC ละ
ให้เลขอยู่หังบ่ถือ
เอาเฮงๆปังๆครับ
FC เพิ่นบ่ได้ออกเด้อ